กินหนึ่งมื้อก็น้อยลงไปหนึ่งมื้อ ต่อไปนายคงทำให้ตาแก่อย่างฉันคิดถึงฝีมือนายทุกวันแน่ๆ
ต่อไปวันหยุดประจำปีจะกลับมาหนึ่งครั้งครับ
ช่างเถอะนะ ต่อให้นายเห็นด้วยแฟนนายก็ไม่เห็นด้วยหรอก วันหยุดไม่กี่วันนายอยู่บ้านตั้งใจอยู่กับครอบครัวดีกว่านะ
ตอนนี้เป็นภรรยาแล้วครับ
โอ้โหเร็วขนาดนี้เชียวเลย
จดทะเบียนแล้วไม่มีเวลาจัดงานเลี้ยงครับ น่าจะต้องรอปีหน้าแล้ว ผมมีภารกิจบางอย่าง อาจจะเสร็จก่อนปีใหม่ ฉลองปีใหม่ก่อน รอให้เขาคลอดลูกเลี้ยงสักพัก บางทีน่าจะอีก2 ปีครับแต่งงานหน้าหนาวก็เย็นเกินไปเขาชอบความสวยงาม ทำใจให้เขาใส่ชุดแต่งงานตอนอากาศหนาวเย็นไม่ลงครับ
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นายว่าอะไรนะมีลูกแล้วเหรอ เรื่องมงคลสองเรื่องพร้อมกันนี่
เป็นเรื่องมงคล2เรื่องจริงครับ แต่วันแบบวันนี้ คุณอย่าบอกทุกคนเลยครับ ผมไม่อยากฉลองวันนี้
ฉันเข้าใจ เฮ้ยทุกคนก็มีช่วงเวลาที่อ่อนแอ นี่เสี่ยวจง
ครับ
ทำได้หรือเปล่าเนี่ยฮะดูงะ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 ฉันทำเองไหมมา
ทำได้ครับคุณไม่ต้องรอไม่ต้องรอคุณนั่งเถอะนั่งเถอะ
นี่ผมทำเองผมทำเองจะให้คุณทำได้ยังไงพวกเราเป็นรุ่นน้องนะ
ใช่แล้วนั่นสิครับทำเหมือนเรามากินข้าวอย่างเดียวเลย
ฉันจะบอกให้นะวันนี้พวกนายก็กินข้าวอย่างเดียวฝีมือของฉันไม่แย่กว่าเซียวลู่หรอกมาหลบหน่อย เอาหลบไป
อย่าเลยครับ
เอาไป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  พอเห็นผู้กองลู่ก็คิดถึงหลายเรื่องเลย
เรื่องอะไร คืนนี้พูดได้แค่เรื่องดีนะ ห้ามพูดเรื่องไม่ดีอะ
<laughs>
ผู้นายพูดเบาๆหน่อยเสี่ยวจงหลับแล้ว
เอ้ยผู้กองลู่เห็นคุณก็รู้ว่าไม่เคยนอนห้องเดียวกับเขาพวกเราเล่นไพ่ดูหนังในห้องเขาก็ยังคงหลับเสียงแค่นี้เนี่ยปลุกเขาไม่ตื่นหรอกนะครับ
นี่ไม่ใช่ระดับความรู้สึกไวที่สวัสดิ์ควรมี
แต่ว่าพอเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นเขาก็ตื่นทันที ไม่ทำให้งานล่าช้าครับ
ฉันเป็นพยานได้ เคยเห็นอยู่
เข้ามาช้า ฉันไม่ได้นำด้วยตัวเอง ในด้านนี้ฉันไม่เข้าใจจริงๆ แต่จุดนี้ เมื่อก่อนฉันทำได้ไม่เหมาะสม
โถเอ้ยผู้กองลู่คุณน่ะดีทุกอย่างมีจุดเดียวที่ไม่ดี คือชอบทบทวนตัวเองแบกรับทุกอย่างเอาไว้ด้วยตัวเอง
เรื่องนี้ฉันเห็นด้วยนะ
อืม
คนโบราณทบทวนวันละ3 ครั้ง แต่นายทบทวนวันละ17 ถึง 18 ครั้ง
<laughs>
ได้ ฉันจะเปลี่ยน
เฮ้ยนี่ ฉันจะบอกให้นะ ต้องเปลี่ยนจริงๆ แก้มัดให้ตัวเอง ผ่อนคลายนะผู้กองลู่ นี่ แต่ว่านะ เนื้อแท้จิตใจเขาเป็นจุดอ่อนของเขา
<laughs>
ต้องเผชิญหน้ากับความจริง
พูดถึงเรื่องอดีต ฉันจะเล่าเรื่องความรัก ในอดีตของผู้กองฉินให้ฟัง
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย ตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะไม่พูดเรื่องไม่ดีอะ
พูดเรื่องดีไง พูดถึงรักแรกของนาย
รักแรกของฉันน่ะ ใครกันน่ะ
<laughs> ตอนนั้นนายยังไม่มา เขาเพิ่งมาถึงที่นี่ ในทีมมีเพื่อนร่วมงานหญิง 2-3 คน มีหนึ่งคนในนั้น ที่เขาแอบรัก
มั่วซั่ว
ไม่ยอมรับ
ก็มันไม่มีจะยอมรับทำไม
ไม่เอาสิผู้กองฉินผู้กองลูกเขาคุยกับผมตั้งแต่ต้นจนจบคุณอย่าขัดจังหวะสิในทีมเราคุณมีความรักเยอะที่สุดอย่าแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาเลยนะ
ฉันไม่ได้แกล้งนะเขาพูดมั่วซั่วไม่มีเรื่องนี้ซะหน่อย
เพื่อนร่วมงานหญิงคนนั้นเก่งทางธุรกิจดีหน้าตาสวยกระตือรือร้นด้วยคนในทีมตั้งหลายคนต่างจีบเขา เริ่มแรกฉันไม่รู้ว่าผู้กองฉินคิดแบบนี้จนกระทั่ง มีอยู่ครั้งหนึ่ง เราอยู่ในห้องทำงานเพื่อนร่วมงานหญิงมาคุยเรื่องงานกับฉัน
ไม่ใช่นะเรื่องตั้งแต่ตอนไหนแล้วทำไมฉันจำไม่ได้
แล้ว หลังจากนั้นล่ะครับ
ไม่มีหลังจากนั้นหลังจากพูดจบเขาก็ไปเลย
แล้วรู้ได้ยังไงว่าผู้กองฉินแอบรักเขาอะ
ลู่เหยียนเฉินอย่าพูดไร้สาระ
หลังจากเข้าไปแล้วฉันก็ไปอยู่ข้างหลังผู้กองฉินอยากดูเอกสารในคอมเขา ฉันเลยพบว่า เขาถือหมั่นโถ ชิวมากไม่สนใจหน้านิ่งไร้อารมณ์ ใช้หมั่นโถแทนเมาส์
ลู่เหยียนเฉิน พูดไร้สาระ
<laughs> อันนี้ชัดเจนเกินไปแล้วนะครับ <laughs>
ไม่ใช่วันนั้นฉัน สภาพไม่ดีเหมือนจะหยิบผิดอะ